สวัสดีค่ะ ร้านเปลือกหอยสวยงามนะคะ วันนี้เรามารีวิวหอยนอติลุสขัดมุกกันนะคะ นี่นะคะ แสงที่เราถ่ายตอนนี้เป็นช่วงหกโมงนะคะ เป็นแสงธรรมชาติเลยนะคะ เราดูใกล้ๆนะคะ จะเป็นออกเหลือบรุ้งนะคะ สีชมพูนะคะ เจ็ดสีนะคะ สวยมากนะคะ เป็นสีผิวชั้นในโดยธรรมชาตินะคะ ของเราจะมีช่างขัดนะคะ ขัดให้มันขึ้นเงาแววแบบนี้เลยนะคะ ปกติถ้าไม่ขัดเขาจะเป็นผิวด้านๆนะคะ จะเป็นด้านๆ เป็นลายๆนะคะ สีผิวธรรมชาตินะคะ อันนี้ช่างเราแบบฝีมือมากนะคะ ขัดจนเป็นสีรุ้งเลยนะคะ เป็นสีธรรมชาติไม่ได้ทาสีหรือว่าย้อมสีอะไรเลยนะคะ ลูกค้าสวยงามมากนะคะ หอยนอติลุสนี่เป็นหอยที่อยู่มาในยุคดึกดำบรรพ์เลยนะคะ อายุหลายร้อยปีมาแล้วนะคะ สวยมากๆนะคะสำหรับตั้งโชว์นะคะ หรือว่าจะไปทำชิ้นงานอะไรก็ตามแต่นะคะ ตัวนี้สวยมากๆนะคะ ถ้าไงเราไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ